มันก็จะลอกเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชม เข้าสู่บรรยากาศการจับฉลากสักหน่อยครับพี่น้องครับผม
แทนที่แม่งใน
บ่อหารครับบ่อหาร บัตรละ 1,500 บาทครับผม สายแข็งทั้งนั้นครับสายแข็ง <laughs> กำลังนับฉลากครับพี่น้องโปร่งใสโปร่งใส
นี่เขายื่นให้
เปิดซื้อจ่ายตังค์
63
มีแผนที่เขาดูว่ะ
63
หน้าผากเลยได้ไหมมีแผนที่เขาดูว่ะ
นี่อย่างว่าพวกนี้มันนับฉลากกันยังไงวะ
เบอร์สองด้วย
มันรู้หรอมีแล้วอ่ะ
ไม่รู้
มัน64หมดนะมันนับกันยังไงวะ
เที่ยวแรกนับขาดเขาเขียนไปเพิ่มนี่เด็ก
เออ
ไม่จะเป็นไรดอกใครจับได้เบอร์
ใช่มันเกิน
กลัวมันซ้ำกันซ้ำกันหมด
เดี๋ยวมันยากมันยาก
กันนะ
ลองนับใหม่
เดี๋ยวตามบรรยากาศสักหน่อยนะฮะ
นับให้เขาเห็นเลย
กำลังนะฮะกำลังดูแลเรื่องฉลากอยู่โปร่งใสโปร่งใส
เดี๋ยวนี่มันรุดเลย
ไม่รู้
เราเบิ่งดีเบิ่งดีนับใหม่นับใหม่ อย่าสวนอย่าสวน
2 3 4 5
พี่โน่ไปยังเมื่อกี้
7 8
คนนับนี่คือเจกีนะฮะคนนี้
10 11 2 3 4 5 7 8 9 20 23 24 25
มึงก็ใส่มึงก็อยู่แบบนี้
7 8 9 30แม่นนั่นอันนั้นน่ะ
60เท่าไหร่เจ๊
คนเช็คที่แรกคนเช็คที่แรก
ถ้ามันเบอร์ซ้ำเขาก็เปลี่ยนเป็นเบอร์สองกันแหละ
เอาหลอดมาใส่
เมื่อกี้63นะเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ63มัน63เนี่ย
เอาหลอดมาใส่
นับทีแรกนับถูกแล้วไปเขียนเพิ่มอีกนี่
เดี๋ยวเอาหลอดมาใส่
หลอดอยู่นั่นปะนี่เอาหลอดมาจากอันนี้หลอดอยู่นั่นน่ะ
ตอนแรกมันครบแล้วเนี่ยผม
ใครจับได้เบอร์สองก็เบอร์สอง
เซียนแหครับพี่น้องมาทั่วทุกสารทิศครับพี่น้องต่างจังหวัดต่างอำเภอ
ไม่ใช่มันไม่ซ้ำเบอร์สองหรอกมันที่ซ้ำเบอร์หนึ่งแถวห้า
เบอร์หนึ่งแถวห้า
เบอร์ห้าแถวหนึ่งไม่ใช่เบอร์ห้าเบอร์ห้าแถวหนึ่ง
เบอร์ห้าแถวหนึ่งมันจะซ้ำกันสองอัน เพราะว่ามันที่แรกเช็คมัน
เอากันนี่เอานี่ใครจับเนี่ยเบอร์ห้าหนึ่งผมไปดูตามรายชื่อคนไหนจับได้ก่อนคือของคนนั้นถ้าคนไหนจับได้ทีหลังก็คือที่เป็นเบอร์นี่เบอร์ไหนนะ
เบอร์หกแถวสอง
ช่างอากนะฮะกำลังอธิบาย
แถวหกเบอร์สองเขียนใหม่มันอยู่ข้างในแล้ว
เบอร์ห้ามันซ้ำกันสองแถวเบอร์หนึ่ง
คนที่ได้ แถวเบอร์ห้าแถวหนึ่งคนที่ได้จับก่อนได้ชื่อก่อนคนนั้นมีสิทธิ์ในเบอร์นั่นนะครับเพราะว่ามันหนักที่ซ้ำกันสองเบอร์
มาร์ก
ก็ได้เขียนบอกเขาก็ได้
มันเขียนไม่ได้พี่แต่เขียนมันยิ่งเพิ่มใหญ่เลย
ไม่อย่างนั้นนี่นะบอกว่าเป็นเบอร์ยังไงมาอยู่นี่เด้อ
บอมันอันสำคัญมันหาไม่เห็นเนี่ยอันที่เขียนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
แพ้นี่จ้าสรุปจะแพ้
ทั้งหมด63แพ้ครับ
เอาแม่
บอกผมดูรายชื่อครับใครรายชื่อขึ้นก่อนก็คือคนนั้นมีสิทธิ์ได้ครับ
ใส่แบงค์ตัวยาวเลยใส่แบงค์เราให้รู้เลยนะ
แผนที่นะครับแผนที่แผนที่แผนที่ แถวที่หนึ่งเริ่มจากนี่ไป ไปจนถึงแถวที่เท่าไหร่นะแถวที่8หรือเปล่า แถวที่8เบอร์หนึ่งเริ่มจากทางนี้ไปทุกแถวทุกแถวไล่ไปครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์8เบอร์หนึ่งถึงเบอร์8แต่แถวสุดท้ายมันอาจจะมีอยู่แค่7เบอร์ แถวท้าย แล้วถ้าใครจับฉลากได้ ไม่พอใจมาเปลี่ยนกับกรรมการได้ครับ กรรมการมีอยู่5คนแค่นั้นเองที่เปลี่ยนจักรอบก็แล้วแต่ คนที่มีรายชื่อหลายๆแพ้นะครับให้รวมเงินกันมาเลยเก็บเงินมาเจ้าเดียวเรามาจับฉลากไปแบ่งกันเอามันจะได้ไม่มั่ว เริ่มเลยครับ
ตามนั้นครับพี่น้อง
บอยบ้านไผ่6แพ้ครับ นับเงินด้วยนะแม่ นับฉลากด้วยนะ
จับไปที่เดียวเลยจับไปที่เดียวจับไปที่เดียวจับไปที่เดียว
จับไปเลยหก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 จับไปเลยหก
จับไปที่เดียวจบเลย ไปแบ่งกันเลย จบ
บัวบ้านไผ่
ใครว่า50แพ้ ตอนแรกนะเดี๋ยว50แพ้เดี๋ยวคนละ1,700ทีนี้มาทำทุนแล้วมันได้เท่านี้ผมไม่ลดราคาบัตรไทยครับตามนี้ครับ
เร็วเร็วเร็ว
สองคิงครับ1แพ้ ตอนแรกนะจะเปิด1,700ครับผมบอกเลย ผมเลยลดราคาให้
ตามหาตัวคิง แจ็คแมมคิงอยู่ไหน
ช่างพัดครับช่างพัด
ช่างพัดบ้านใหม่พัฒนาครับผม
เอามีโอนไหม
พิจิตรครับพิจิตร โอน
จิตเจ้าน้อยครับ
ใครมีบัญชีในกรรมการใครมีบัญชี ไม่งั้นก็โอนให้พี่ไลท์ก่อน
จิตจับแล้ว
จิตจับเลยใช่ไหม เจ๊ปูครับเจ๊ปู
เจ๊ปูเจ๊ปู
โอ้ยมันทำมือกันโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
หนีหนีหนี ไกลบอก
ไกลหรอกว่าไกล
อินซีโซนที่15ตะดุนครับตะดุน ดุนน้อย
ดุนน้อยดุนบ้านโพ
อันครับ
อัน น้องอัน สองแพสองแพ3,000 บาทถ้าสองแพ
ไปเถอะไปเถอะ เมื่อกี้มันจับไปแล้วบ่
พี่กาบ สามแพรวมมีชัยด้วยนะ
เอาคิงก็ผ่านเลยคิง
สามแพรเลย มันสามแพรเลย อ๋อโอเคโอเค
ยนธนาคารอะไร
อินซี โอนเนี่ย
ผมโอน
โอนให้พี่ไร
ทิ้งไงทิ้งกันเดี๋ยว
นี่ทิ้งนะ
ตามไปเรื่อยครับพี่น้องเรามาดูกันนะครับ
สมหวังครับสมหวัง
เซียน จะมีฉายาโดดเด่นหรือเปล่า ป๋าสมหวัง
หนุ่มสองแพรครับหนุ่มสองแพรหนุ่มสองแพร เอาไปชื่ออะไรครับ คนไหนโอนบอกผมด้วยเดี๋ยวผมไม่ได้เขียนไว้
อินซีโอน
อินซีหัวกรวยโอน
ครับผม
ซีโอน1,500เนาะ
ครับผม
จากอินซีครับ
ตะปองครับมาครับ ตะปองตะปอง
อินซีเบอร์อะไรครับ
ทำไมรู้สึกตื่นเต้นจังเลย
ช่าง
อยากได้ฟัง
ใกล้ศาลาไหม
เอาสิ
ใกล้ศาลาหรือเปล่า
ห้า แถวห้าแล้ว
ห้าแถวไหน
จ่ายสดใช่ไหม
มีการลุ้นอยู่เหรอ
บ่อ
คุณพี่โก้เปิดมา
กลางบ่อเลย กลางบ่อ
นับตังค์ก่อนครับ
อินซีหัวกรวยกลางบ่อครับพี่น้อง
เดี๋ยวที่ไปเลย
โอ้ยมึงอยู่ไหน
ครับขอบคุณมากครับ
เอ็นพี่น้องกันได้
พี่โจครับพี่โจ ยังครับกรรมการทุกท่านครับรอก่อน
จงโจกโจก
โจโจโจ
โจกโจก
เจ๊จงเจ๊จงที่ใคร
เจ๊จงเจ๊จงเหรอ
มีซื้อเจ๊จงวะ
ไม่มีด้วยล่ะ
อ้าวเจ๊จงไม่มี
แต่น่าไม่เขียนชื่อเจ๊จงลงด้วยล่ะ
มีจงจงธรรมดา
เอาโจกโจกหน้าฝรั่งมาก่อนโจกหน้าฝรั่งก่อน
จงธรรมดาผมมีเจ๊มี
โจกหน้าฝรั่งครับผม
จงมาก้อนมู
ไม่มี
บอลงแทนกรรมการแม่นแม่นแม่นลงได้ลงได้ลงได้ไม่เป็นไรลง มีที่ลงที่เราได้ให้แทนกรรมการ
แทนกรรมการ
โจกครับเลยใช่ไหม
เอาแทนกรรมการให้จับเลยเนี่ย
ตาเทาครับตาเทาครับ
เอาเท่าบ้านคำน้อย
พี่วินครับพี่วิน
เนวินชิดชอบ บ้านโคกน้ำตับโค้งน้ำตับ
ตาลอยครับตาลอย
ตัวลอยตัวลอย
พี่ศักดิ์มากกาดครับ ศักดิ์มากกาดครับศักดิ์มากกาด ครูกิฟสองครับครูกิฟสอง ครูกิฟสองครูกิฟ
ครูกิฟครูกิฟ
เงียบยังครับเงียบยังครับ
ครูกิฟครูกิฟ สองแพรสองแพร สองแพร3,000
อะไรเบียนมึงอะไรด้วย
เดี๋ยว
งงหัวงงง
โอ้ยสาจง
สมศักดิ์ครับ
เมืองลงไทยเนาะ
สมศักดิ์สมศักดิ์
โอ้
มึงรู้ได้ไงมึงสองคนเลย มึงเนี่ยคนสุดท้าย
อย่า
นะครับผมไม่ได้เบอร์ดี
มานพครับมานพ
เดี๋ยวต่อไปบอกเลยดีไม่เอาตลาด
มานพครับมานพ
มานพอัศวเทพ
เบิร์ดครับเบิร์ด
เบิร์ด เบิร์ดธงชัย
ของเงินได้เลย พวกจองของผมเนี่ยไทยเบิร์ด อาชิตครับ
ชิดพลไล่
ของผมเนี่ยได้ไทยเบิร์ดเนี่ย
เดี๋ยวนี้ชิดหมื่นไร่แล้วนะไม่ใช่พันไร่
หมื่นไร่แล้วเนี่ย ผมตั้งให้ตั้งนานแล้วหมื่นไร่
อะไร
เสียมนตรี
ไม่มีเบอร์กูไม่ได้ลง
โอ้ยลงมาฐาน
โอ้ย
ลีลาเหลือเกินนะเสียนะเสีย ผู้หลายบ้านค่าย
ชัดเจนครับ
เย็น
ยังอีกหลาย
เยี่ยมบอล007จับด้วยภรรยา เจสาคร
พี่อ้วนครับ
อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วนเซียนอ้วน มือซ้าย มือซ้ายหมาน
ตะกำครับ
มือขวาไม่หมาน
ไปอยู่ด้วยกันเลย
เส้นกำสมบัง
ไปอยู่ด้วยกันเลยไป ไปเลยไปเลยอย่าไปยืนไป
เติ้ลครับเติ้ลเติ้ล
ไป ไปนี่ไปเลย
แบงค์ครับ
แบงค์วงแคส
เบาหิวเบาหิว
น้ำหนัก130 กิโล หัวหน้าเชิด
ชนครับ
วันนี้ตำรวจก็หวานพี่น้อง
พี่ชนก็น้องปอนนี่ไม่ใช่กรรมการนะครับบอกเลยแกเสียเงินลง เพราะว่าไอ้ไปเปลี่ยน
เจ๊ไรครับเจ๊ไรชนน้ำตื้นเบอร์อะไรครับเจ๊
น้องปอนน้องปอน
ยังขยังเขย่าอยู่
น้องปอนนี่ไม่ใช่กรรมการครับเสียเงินลง
เดี๋ยวดูต่อดูต่อ น้องปอนน้องปอน
เปลี่ยนเขาไม่ได้
โอ้ตายตาย
พี่อุดรครับ
อุดรอุดร สวบเข้าไปใน กระติกน้ำ
ปูแปรครับ
ปู่แปรเดินทางมาจากจังหวัดชัย ขอไปฮะโคราชปักธงชัย ปู่แปรลูกชายมาจับแทนนะครับ
ช่างตอง
ตายกูคนสุดท้าย
สองสิทธิ์ชอยเดินทางมาจากอำเภอแวงน้อยตามไปด้วยช่างอาครับพี่น้องครับผมขอนแก่น
เอามึงจองทีหลังจริง พี่วินัยครับสามแพ้
ตาย
เดี๋ยวค่อยเรียก
เดินวายุครับ3แพ 4,500 บาทรับมา 5,000 ทอน500ครับเจ๊กรี
พี่มึกครับ
<laughs> น้องอันใจเย็นๆน้องอัน
พี่มึกสองแพ้ ช่างมิตรช่างมิตร
ช่างมิตรช่างมิตรบ้านปึกคงคา
นะ
โอนพร้อมเพย์
แม่กียังไม่ได้เอาเงินออกมาใช่ไหมอย่าเพิ่งเอาเงินออกมาแล้วมันจะมั่ว
โอนนะครับ
ช่างมิตรโอนใช่ไหม
ของช่างมิตรโอนนะฮะโอน
แม่กียังไม่ต้องเอาเงินออกมาเด้อเดี๋ยวมันจะมั่ว
ตามกันเรื่อยๆครับบรรยากาศนี้
เว้น สองครับ น้ำ
เส้นนำบ้านโปร่งของเหนือเส้นนำอยู่ไหน
ลูกเมียน้อยให้อยู่สุดท้าย
เส้นนำ <laughs> ลูกไม่น้อยไปเลยเส้นนำภรรยาจัดให้นะฮะจัดให้จัดให้
ลูกเมียน้อยขอเข้ามาให้อยู่สุดท้าย เอาเหลือแต่กรรมการที่นี่
เดี๋ยวกรรมการเนี่ย ปูแปรจับแล้วปูแปรจับแล้ว
ยกแล้ว
น้องอันจะเปลี่ยนใครฮะเปลี่ยนกรรมการเหรอ สลากนะฮะบ่อนี้ไม่มีการล็อกเลขครับพี่น้องโปร่งใสที่สุด
เดี๋ยวหกเบอร์เดี๋ยวมันซ้ำเบอร์นึงหรอ เราตักอันนี้แกะไอ้น้ำมันลงแทนผมไอ้น้ำมันลงแทนผมคือผม เอา1,500
ทั้งหมดนะฮะ
แต่ที่ผมจะไปหวานนี่คือผมจะหวานไข่ดิชน
63 เซียนครับพี่น้อง เบื้องต้นนะครับจะเป็นปลาบึกนะครับ ปลาบึก ปลายี่สกนวลจันทร์ครับพี่น้องแล้วก็ปลาดุกครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกลางบ่อกันนะครับพี่น้องผม
เปิดให้เขาดูเลยกระดูนเนี่ยเปิดให้เขาดูเลยว่าเขาเอาเบอร์ไหนเดี๋ยวเอามาให้ปูแปะแกเปลี่ยนไหนเอามาให้
เดี๋ยวขออนุญาตกลับมานิดนึงครับพี่น้องครับผม
เปลี่ยนดู
เนี่ยประมาณนี้ครับจะมีการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน
เปลี่ยนเบิดละ
มักมองไหนเลยก็รอด
โอ้เบอร์สุดท้ายเลยเนี่ย เบอร์ท้ายนี่ให้กระดุนกระดุนเอาเบอร์ท้ายไปนี่เบอร์สุดท้ายเลย
เบอร์อะไรเส้นดุน จับฉลากชี้ชะตาเซียนแห
ปูแปะนี่ครับ
เลือกได้ไหมน้องอันเปลี่ยนเลยเอาน้องอันต้องดูเบอร์ก่อนค่อยเปลี่ยนใช่ไหม
แถวหนึ่งเบอร์สี่เนี่ยทุนที่สี่เนี่ยทลานี่เลย
แบบไหน
หมด
ต้องดูเบอร์ก่อนครับถึงจะเปลี่ยนเบอร์อะไร
อันนี้เบอร์สุดท้ายครับ
พอได้ไหม
เบอร์สุดท้ายมันอาจจะหวานยากหน่อยนึงนะถ้ามันอาจจะแคบเขาหน่อยนึงนะเบอร์ท้ายแต่ว่ามันกว้างเลยนะเบอร์สุดท้ายนะ
เบอร์ 5 เปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์7เบอร์สุดท้ายครับ
โอ้โหการจับฉลากครับพี่น้อง มันมีความหมายมากครับพี่น้องครับผมใครตาม คลิปการจับฉลาก
ใช่มุมนั่นแหละแต่ว่ามันจะหวานมา
ของผมนะพี่น้องครับผม โอ้ต้องเร้าใจลุ้นกันเลยว่า
ไม่รู้มันก็ต้อง
เส้นแหจะตกอยู่บริเวณใดครับพี่น้องแต่มุมนี้ครับพี่น้องนั่นแหละ
แล้วอันไหนเนี่ยไหน แถวหนึ่ง
มุมขึ้นสวรรค์ของพวกท่านนะมันก็จะเป็น ปลามาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ
ถ้ามันไม่ซ้ำก็คือไม่ซ้ำเลยนะจำ
เพราะเมื่อกี้นี่ก่อนหน้านี้เขาก็
หมอแถวหนึ่ง
ไล่กันพอสมควรครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะพาไปเข้าสู่บรรยากาศทิ่มแทงครับผมกระโดดลงจากรถ <laughs> เราจะเริ่มทิ่มแทงครับพี่น้องครับผม บริเวณนั้นก็ น่าโฟกัสแต่ว่าย้อนแสงครับพี่น้อง มุมนี้ก็อยู่ทางทิศใต้ของบ่อครับ ด้านนู้นทิศเหนือนะฮะ ทิศตะวันตกทิศตะวันออก อ๋อฝนก็เริ่มหยุดแล้วฮะฝนหยุดก็มุมนู้นจะเป็นมุมโฟกัสที่ดีที่สุดครับนั่นคือทิศตะวันออกครับพี่น้องครับผม63เซียนนะฮะเรามาดูกันครับพี่น้อง จะเดือดจะลากจะดึงขนาดไหนเดือดพับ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 ไหม <laughs> ชีวิตเซียนแห เริ่มทยอยแพแล้วเรือลงมาในบ่อของพวกท่าน นอนหลับกันไหมเนี่ยเมื่อคืนนี้นะจำวานบ่อนี้กันเนี่ย <laughs> สงสัยอยู่เลยเนี่ยเซนมิดนอนหลับปะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้สบายเลยครับฝนตกดี
หลับสบายเลยมาดึงลากปลาใหญ่กันครับพี่น้องครับผมใหญ่ขนาดไหนนะฮะเบื้องต้นนะปลาบึกก็ประมาณสัก ประมาณ5 โล 6 โล 7 โลมานี้ครับพี่น้องครับ
ได้เบอร์3แถวนึงเนี่ย
ตามกันอีกตามกันอีก ฝนหยุดแล้วมั้งครับเนี่ยลองเดินไปด้านนู้นนะครับพี่น้องครับผม รวบรอดนิดนึง สิด้วนเบอร์แล้วครับสิด้วน
เสื้อไหนไปให้น้องลงแทนครับเบอร์
อ๋อ
แถว3เบอร์2เนาะยัง
อ๋อมาอ๋อ
ครับผม
เอ็มเนี่ย
ครับผมเอ็ม
เอ็ม
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งล็อกแล้ววันนี้
หวานไปเอ็มโอ้โห <laughs> เอ็มโอ้
ร้อยแล้วร้อยแล้ว
ยแม่ภาพเด็ดๆในเช้านี้ครับพี่น้องครับผม วันนี้ภาพคมแจ่มชัดมากครับพี่น้อง มาเช็คดูตัวนักกีฬาไปเรื่อยๆครับพี่น้องเผื่อจะมี ท่านผู้ชมท่านใดที่รู้จักครับนั่นคือ เสียนโจกหน้าฝรั่งครับผม <laughs> ยิ้มแฉ่งเขา เสียนมิตรบ้านปึกคงคา นะเสียนจอยผู้สาวเสื้อแดง เสียนจอย <laughs> โอเคครับผมทีมงานครูกิฟ เซียนเอ็มโคราชเซียนเอ็มโคราชครับพี่น้องครับผม เซียนวายุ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 โอเคครับผมขอบคุณครับ เซียนกราบเสื้อเขียวเซียนกราบเสื้อเขียว นะเสื้อสีม่วงกำลังพรายนั่นคือแบงค์วงแคสครับพี่น้องน้ำหนัก130 กิโล แล้วก็ตามไปด้วยนะครับอินซีหัวกรวย ทีมงานช่างอาก ช่างอากครับวันนี้ช่างอากนะจะมาครบทีมครับมีเซนปอนนะชนน้ำตื้นนะฮะกำลังชี้นิ้วนั่นคือเสียมนตรี ตามกันไปน้องเริ่มเดือดตั้งแต่ ชี้ตัวนักกีฬาน้องนั่นคือเนวินชิดชอบ ตามไม่ผิดนั่นคือเซียนผีเซียนทีเดินทางมาจากจตุรัสครับ ปู่ปรือปู่ปือเสื้อสีเหลืองใช่ไหม อายุ80ครับพี่น้องปู่ปรือนั่นน่ะ80ใช่ครับพี่น้องนั่นแหละครับ การจับฉลากนะเขาเก่งนะพี่น้องเก่งเนี่ยนะ เก่งก็มีปลาเยอะฝั่งนั้นนะศาลาไปเลยฝั่งนั้นตรงชิดนู้นนะฮะไปถึงชิดพระไร่นะครับ ชิดพระไร่อยู่ตรงนั้น มุมจับจ้องศาลานะครับนั่นคือ กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เถียงก็จะมีผู้จัดการนะครูคลิปครับผม ตามบรรยากาศนะครับความใสแจ๋วคมชัด วันนี้มาดีมากครับภาพวันนี้ ใสแจ๋วคมชัดมากเลย
ไปเย็ด
ไปอีกไปอีก ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมนั่นครับเสื้อชมพูนะฮะ
แถวนี่ละ
หน่องผยอันนะครับแล้วก็ถัดออกไปนะครับยืนอยู่นั่นเซนชัยทว่าครับพี่น้อง ชัยทว่า เสื้อเหลืองนะครับพอเฒ่าบ้านคำน้อย
เบอร์6 1 2 3 4 5 6
นั่นคือเซนอาน้องบัวแดง <laughs> วันนี้จะเอากี่กิโลครับท่านครับ ร้อยนิดๆครับผมขอให้ท่านมั่นหมานครับผม เซนโจกครับเซนโจกวันนี้ท่านจะเอากี่โลครับ ยังไม่รู้หรอกครับเมื่อกี้เซนอาเนี่ยบอกว่า100 โลบวกนะ <laughs> 100 บวกเท่านั้นครับผม พ่อเฒ่าครับวันนี้จะเอากี่โลครับพ่อ เบิ่งจับฉลากครับพี่น้องแต่ฝั่งนู้นนะพี่น้องที่ผมเรียนทราบก่อนหน้านี้ครับแถวนู้นนะครับคือขึ้นสวรรค์ครับพี่น้อง <laughs> หลังจากที่ฝนหยุดตกครับพี่น้องเราก็จะทิ่มแดงรอบบ่อนะครับพี่น้องนะทิ่มแทงกันรอบบ่อเลย เอาแบบสะใจเจ๋งๆจับๆกันเลยครับผม ขอแนะนำผมดาราวันนี้ดาราหวานนะครับนั่นคือเบิร์ดธงชัยวันนี้เบิร์ดธงชัยท่านจะเอากี่โลครับวันนี้100 โล <laughs> 100 โล เราจะมาดูกันนะครับพี่น้อง มองดูนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมมาสำรวจดูนะฮะเราจะมานับ แต่ละแถวพี่น้อง1แถวนะ2แถวนะบ่อนี้มีกี่แถวกันดูกัน2 3 4 5 6 7 8ครับพี่น้องทั้งหมด8แถว บรรยากาศแม้แต่ ช่วงจับฉลากปล่อยตัวเข้าสู่สนามรบของพวกท่านๆนี่นะ เริ่มคึกคักจริงๆพี่น้องนั่นคือหัวหน้าเชิดหัวหน้าเชิดวันนี้ตำรวจหว่านป่า <laughs> หัวหน้าเชิดหมวกแดงๆนะครับ ท่านเดินทางมาจากทางโคราชครับโคราชครับไม่แน่ใจอำเภออะไร แต่ดุนเบอร์อะไรเสียงของ ช่างอากนั่นครับ ดาวเด่นดาวเด่นครับผมดาวเด่นนั่นคือง้อป่าครับง้อป่า ง้อป่าครับผมเสื้อดำกางเกงแดงนะฮะ เสื้อสีฟ้าเท้าเซลนั่นคือพ่อบุญหลายครับพ่อบุญหลาย ไปกันเรื่อยๆครับไปกันเรื่อยๆ จะถึงพริกถึงขิงขนาดไหนครับพี่น้อง <laughs> เช้าๆเราทำกับข้าวนะครับพี่น้องครับผม ก่อนที่เราจะผัดอะไรลงไปอย่างเนี่ยนะฮะพี่น้องเอายกตัวอย่างผัดคะน้าแล้วกันนะก็มีพริก นะครับกระเทียมตำลงไป เอาใส่หมูแล้วกันนะ กระทะน้ำมันใส่ไป น้ำมันร้อนๆปั๊บ ลงไปพริกไปกระเทียมไปหมูลนๆเสร็จก็นั่นไป เรามาดูบ่อนี้เขาจะมีความเดือดแม้เหมือนอยู่ในกระทะหรือเปล่าเราดูกัน อ้าว เสดุลบ้านค่ายนะครับ ตีคู่มานะกับช่างอากครับผม เอ้าวันนี้ท่านไม่ว่าเลยครับ
ให้มือหนึ่งลงก่อนวันนี้
<laughs> มือหนึ่งชื่ออะไรเนี่ยผมลืมชื่อแกแล้ว
เซียนโหนงครับเซียนโหนง
เสนโหน่งนะเสนโหน่งนะเสนโหน่งครับผมทักทายเมื่อกี้นั่นคือทีมงานของครูกิฟต์ครับพี่น้องครับผม แถวนี้รู้สึกจะมีกี่แพกัน
ตอนนี้
4เหรอ
มีหา
5อ๋อยังไม่ไม่5 6 7นะครับพี่น้อง ดูจากทุ่นนะเดี๋ยวผมซูมนะฮะซูมนู่นเลย น่าจะมี7นะครับผม นั่นวางไปนู่นนะ ตามบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้องใกล้ละใกล้ละใกล้ละ อีกสักไม่น่าจะเกิน5 นาทีครับพี่น้อง จะเข้าสู่ประจำตำแหน่งสูงสุด กล้องก็จะถอยหลังนะฮะตัวผมถอยหลังกล้องก็จะโฟกัสมามุมนี้อยู่นะครับเพื่อจะ เข้าสู่มุมที่ทิ่มแทงที่เราจะมองเห็นนะ63เซียนทั้งหมดครับพี่น้อง เสนองครับเสนองวันนี้ท่านยอมกิโลครับ <laughs> ยังไม่มีคำตอบอุ้มเสนอุ้มครับวันนี้อุ้มเอากิโล50พอเหรอเราจะตามเส้นอุ้มนะครับ50โลครับผม บริเวณทานถ่ายทำนะหลังจากที่ฝนตกก็จะมีเฉอะแฉะบ้างนะครับพี่น้องอย่างนี้ครับผมวันนี้ผมเตรียมพร้อมนะมีรองเท้าบูทมาลุยนะครับเข้าสู่ทิ่มแทงบริเวณที่บ่อนี่เลยครับน้องครับผม วัดปทุมชาติ <laughs> พี่น้องดูบรรยากาศทางนี้หน่อย ศาลา แล้วก็เมนครับพี่น้อง ไม่ใช่ศาลาเนี่ยเจดีย์นะขออภัยพูดผิดครับเมื่อกี้ แล้ววันนี้ก็ <laughs> พระนั่นแหละเอาที่วัดนั่นแหละที่วัด <laughs> นี่มุมนี้นะพี่น้อง ด้านหลังของเราคือทิศตะวันออกครับ ซูมไปนู้นตกครับพี่น้องอีกสักครั้งนะอันนี้ตราย เนี่ย โอ้มีเสา สัญญาณอะไรเอ่ย นี่ครับพี่น้อง บริเวณที่เราจะเริ่มทิ่มแทงครับ ดูจากเซียนนะฮะ ก็แพนะครับแพนะ อึด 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 นะดูจากแพนะครับ เริ่มจะครบตำแหน่งแล้วครับพี่น้อง แถวนี้ นะฮะเมื่อกี้นับก่อนหน้านี้7นะ1 2 3 4 5 6 7นู้นสุดนะพี่น้องอินซิวกรวย แถวนี้มีทั้งหมด7นะครับ แต่ละเซียนนะฮะก็เตรียมตัวให้พร้อมกันฟิตร่างกายมาอย่างดีครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็ว่างกันทุกวันอยู่แล้ว <laughs> กล้ามเนื้อของพวกท่านนี่ต้องโอ้แข็งแกร่งมากเลยนะฮะ นี่ซูมไปที่ใครเนี่ย น่าจะเป็น ต๋องสิทธิ์ชอยนะฮะเดินทางมาจาก แวงน้อยแวงน้อย ขอนแก่นครับแวงน้อย การจัด เตรียม งาน อีกหนึ่งแพเตรียมตัวจะประจำที่ครับพี่น้อง เริ่มเข้าสู่ความพร้อมที่สูงสุดนะครับผม เอาวันนี้เซนชนไม่หวานแล้วครับ โอ้ยเสียงก็หวาน <laughs> เซน่าเขาหวานวันนี้ เขาช่วยหวานนะครับผม27 นาทีนั้นสำหรับช่วงจับฉลากและปล่อยตัวนักกีฬาเข้าสู่สนามการแข่งขันครับพี่น้องเราก็จะไปพบกันอีกนะครับในช่วงห้ำหั่นทิ่มแทงรากดึงปลาที่บ่อนี้ครับพี่น้องเราตามกันเหมือนเดิมขอบคุณครับต้อม